สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีนะครับผมมาฝึกพิณนำกันต่อนะครับพี่น้องเนาะฝึกมือขวาอย่างเดียวก่อนเด้อครับพี่น้อง ก่อนหน้านี้ เอาฝึกอยู่จังซี่นะครับมือขวา ฝึกสายเปล่าสายเดียวฝึกขึ้นลงขึ้นลงเพื่อให้เกิดความคล่องความชำนาญกับระดับสายพิณเราก็จับระยะได้แล้ว ถ้าเราคล่องเราก็รัวขึ้นไปจังซี่เลยนะครับ สายสอง สายสาม นี่ครับพี่น้อง สายสามสายสองสายหนึ่งเราก็เฮ็ดไปจังซี่เรื่อยๆนะครับ บัดนี้มีอีกสเต็ปหนึ่งนะครับเนาะ มือขวาที่เราต้องใส่เป็นประจำแหละครับพี่น้อง บัดนี้มาว่ากันต่อนะครับจากที่เราคล่องขึ้นลงขึ้นลงแล้วรัวเร็วๆได้แล้วบ่ค่อยติดแล้ว เราก็มาฝึกต่อไปพี่น้อง สายเปล่าสายหนึ่งนะครับเด้อ ลงขึ้น แล้วก็มาดีดสายสอง ลง นะครับ ลงขึ้น ลง หยุดหนึ่งสองสาม ดีด สายที่สอง กับสายที่หนึ่ง สายที่หนึ่งเนี่ยดีดสองเทื่อนะครับคือจังที่เราฝึกก่อนหน้านี้เป็นหนึ่ง เป็นลงขึ้นนะครับ อันนั้นคือเราลงขึ้นจังสี่บัดนี้เรามาดีดสายสองนำ ลงขึ้น เป็นสายสอง ลงขึ้น สายสองสายหนึ่งลงขึ้น สายสองนะครับมันจะเป็นจังซี่ ลงขึ้นลง ลงขึ้นลง ลงขึ้นลงจังซี่ครับพี่น้อง คือสายเปล่านี่จะดีดสองเทื่อ แล้วเราขึ้นมาดีดสายสองลงเทื่อหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามจังซี่นะครับพี่น้อง ฝึกจังซี่มือเดียวไปเลยพี่น้องฝึกแต่มือขวาอย่างเดียวครับอย่าเพิ่งไปจับฝั่งนี้ปล่อยก่อนก็ได้ครับฝั่งซ้ายเฮาดีดสายเปล่าๆให้มันคล่องก่อนมือขวา ลงขึ้นลง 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 แล้วสลับสายก็ได้ครับคือเก่าสายสองกับสายสามก็ได้เพื่อให้นิ้วเฮามือเฮามันหูระดับสายพิณทั้งสามสายเนาะพี่น้อง นี่ครับ ลงขึ้นลงลงขึ้นลงหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามแล้วมาสายหนึ่ง ลงขึ้นลง สายหนึ่งกับสายสอง หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม บัดนี้ถ้าพี่น้องเฮ็ดคล่องเร็วๆแล้วก็ สายสองกับสายสามลงขึ้นลงลงขึ้นลง ไปสายหนึ่งครับ นี่ครับฝึกไปนำกันเด้อพี่น้องนะครับผมผมก็ยังฝึกอยู่คือกันนะครับแต่ว่าผมอาจจะฝึกก่อนหน้านี้แล้วพอได้แน่คือเริ่ม speed ได้แน่จังสี่คือเริ่มคล่องเลยแหละครับผม แรกๆก็ จังสี่ครับ ช้าๆไปเรื่อยๆก่อน ถ้าเราเกิดความคล่องความชินแล้วเรารู้จังหวะแล้วเราก็ speed มันได้เนาะพี่น้อง อ๋อจังสี่ล่ะพี่น้องฝึกไปเลยครับผมฝึกไปนำกันฝึกมือขวาเปล่าๆกับสายเปล่าของพิณก่อนเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวจังใดก็ ฝากช่องน้อยๆของผมเนี่ยเด้อครับผมฝึกไปนำกันครับผมฝึกไปเรื่อยๆนำกัน มีหยังก็แลกเปลี่ยนความคิดกันเนาะครับพี่น้องแนะนำซึ่งกันและกันจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อครับผมสวัสดีครับ